ยังคงอยู่กับประเด็นของสาว “เจนนี่ รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากที่มีดราม่ากับแม่เกด เธอก็ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จนเกิดเทศกาลยิวเจนขึ้นมา โดยการไลฟ์สดแบบมาราธอน รับจ้างจากทั้งแบรนด์เล็กและแบรนด์ใหญ่ ที่พิสุทธิ์เลยคือเจนนี่สามารถดึงดาราศิลปินคนดังมาร่วมไลฟ์สดได้ ทำให้มีผู้เข้าชมรวมถึงการกดตะกร้าสินค้าจำนวนมาก สร้างรายได้ให้ทั้งเจ้าของแบรนด์และตัวเธอเอง แต่เนื่องด้วยการขายของออนไลน์ที่ลูกค้าสามารถกดยกเลิกได้ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์ทุกคนต้องยอมรับอย่างเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่สาวกะละแมพัชรศรีก็ยังเจอลูกค้ายกเลิกออเดอร์ ขณะเดียวกันเจ้าของแบรนด์หนึ่งที่ได้ร่วมไลฟ์สดกับเจนนี่ ได้ออกมาเผยว่ามีลูกค้ายกเลิกออเดอร์จากไลฟ์ประมาณ เจ็ดพัน บ้าน เจอยกเลิกทุกหนึ่งนาที และเจ้าของแบรนด์ยังเผยต่ออีกคลิปว่าเจนนี่ไม่ควรที่จะต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะมันคือความเสี่ยงที่ต้องรับได้อยู่แล้ว เพราะปกติเราไลฟ์เอง เปอร์เซ็นต์การถูกยกเลิกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้ volume เยอะ คือคนเยอะหลายหมื่นบ้าน เรียกได้ว่าการที่ลูกค้ายกเลิกออเดอร์นั้นสร้างความเสียหายต่อแบรนด์จำนวนไม่น้อย ถึงแม้ทางเจ้าของแบรนด์จะบอกว่าเจนนี่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหาย เจนนี่จึงออกมา take action ต่อกรณีนี้ ล่าสุดเจนนี่โพสต์ถึงเจ้าของแบรนด์ดังกล่าวว่าสำหรับแบรนด์ที่โดนยกเลิกออเดอร์ เจ็ดพัน บ้านแล้วเป็นข่าว หนูพร้อมโอนคืน สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ และหลังจากนี้อยากให้ทุกคนวางแผนดีๆ ทุกอย่างมีความเสี่ยง ต่อให้วันนี้คุณจ่ายค่ายิง ad แพงกว่าเจนนี่ ก็ยังมีออเดอร์ที่ถูกยกเลิกอยู่ดีค่ะ หนูชิลๆมาก มีอะไรคุยได้หมดค่ะ อีกทั้งเจนนี่ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า หนูพูดชัดตั้งแต่แรกว่าหนูรับปักตะกร้า เปิดการมองเห็นใน rate ที่หนูไม่เคยทำมาก่อน คือ หนึ่งพัน บ้าน ห้าหมื่น บาท การที่แบรนด์จะไปต่อนั้น แบรนด์ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ สุดท้ายถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิด ฝากทุกคนช่วย save หนูก็พอ เพราะงานตรงนี้หนูทำด้วยใจ บริการและดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ และหากแบรนด์ไหนโดนยกเลิกเพราะส่งสินค้าไม่ทัน อันนี้ช่วยชี้แจงให้ชัดเจนด้วยนะคะ หนูไม่อยากมีประเด็นดราม่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น หนูอยากให้เทศกาลนี้อยู่ไปยาวๆ และที่สำคัญช่วงนี้หนูใช้แรงใช้กายอย่างเต็มที่ หนูไม่อยากเสียใจกับเรื่องแบบนี้ กับพี่กะละแมไม่ได้มีปัญหาค่ะ อันนี้ชิลๆสบายๆ พี่เขาเก่งแล้วก็ดีมากๆค่ะ และสุดท้ายเจนนี่ได้คอมเมนต์ว่า ยอดที่หนูจะต้องโอนคืน ต้องไม่ใช่ออเดอร์ที่มาจากการส่งของไม่ทันนะคะ อันนั้นถือว่าเป็นเรื่องของการจัดการระบบหลังบ้านของทางแบรนด์ การที่เรากล้าปล่อยของ เราต้องวางแผนระบบหลังบ้านให้ดีค่ะ